มาตรวจสอบไอ้พื้นที่การปลูกป่าของ พี เอ พี เนี่ย พบว่าข้อเท็จจริงสภาพของมันเนี่ยมัน
เดี๋ยวพี่
ต้นไม้ไม่ตาย
ขอสิเดี๋ยวพี่
อ่า
รายงานแล้วกันว่าที่เรามาตรวจสอบนะ
อ่าฮะ
มันมีอัตราการรอดตายเท่าไหร่สภาพตอนนี้คือมันผลัดไป
ผมให้ อ่าผมให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะผมเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าไม่มีปัญหานะเพราะว่า สิ่งนี้ที่เราเห็นว่ามันมันมันไอ้นี่ก็ใบมันเพิ่งแห้งไปนะ
ไม่ไม่ตายครับอย่างนี้ไม่ตายครับถ้า
เนี่ย เดี๋ยวพอหน้าฝนเนี่ยเดี๋ยวเป็นผลัดใบนะครับ
ถ้าเราเคยปลูกป่านี่เราจะรู้เลยว่ามันไม่ตาย
ใช่เออเดี๋ยวโดนน้ำเดือนมันก็ขึ้นใช่ผมรู้ผมรู้
ไม่เดี๋ยวถ้ายังไงนะเดี๋ยวพอเข้าหน้าฝน
อ่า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 
พี่ลองมาดูสักรอบก็ได้นะ
ใช่ ได้ได้ได้ผม
ครับครับ
ลองมาถ่ายดูสักรอบ
ดู
คืออย่างนี้รอดละนะฮะถ้าถ้าเราถ้าเราเป็นนักปลูกป่านะเรา
ก็ได้
ครับ
จะรู้ว่าตรงเนี้ยมันไม่ตายละ คือถ้าอย่างเงี้ยผมไม่ว่ากันนะอย่างเงี้ยนะ
โอเค
อย่างเงี้ยมัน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 จะตายแล้วเดี๋ยวเราจะซ่อม
มันมันมีสักสามสิบเปอร์เซ็นต์เออที่ตายเออ
เราจะซ่อมมันนี้
ตรงนี้มันมันมีปัญหานี้ด้วยนะเพราะว่า
นะ
ดินด้วยดินด้วย
น้องๆก็รายงานว่าบางครั้งอ่ะ วัวควายมันก็หลุดเข้ามา
ครับ
ส่วนหนึ่ง
อ่าวัวควายมันเข้ามากินหญ้าเข้ามาอะไรต่างๆเพราะในนี้เขาก็มีไอ้ไอ้ก็ก็มีปศุสัตว์ด้วยในในค่ายทหารนะ
ส่วนหนึ่งครับ คือในในในอย่างนี้นะฮะไอ้ลักษณะของเรานี่ในพื้นที่แบบเนี้ย